สวัสดีค่ะทุกคนพามาดูสาวน้อยแอลลี่วัย1 ขวบ 5 เดือนกว่าค่ะทุกคนวันนี้มาทำบุญกับแม่ค่ะหลังจากที่แบบว่า ป่วยปวดท้องเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะตัดมาอีกภาพหนึ่งค่ะพี่เขามากินขนมกับพี่สาวเขาค่ะทุกคน ลูกพี่ลูกน้องกันนะทุกคน น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคนแซ่บหลายค่ะ เนี่ย ฟันเพิ่งออกไม่กี่ซี่เองนะทุกคน นี่ค่ะดูดเอาค่ะทุกคนน่าเอ็นดูมากค่ะ แต่ละคนก็คือแซ่บหลายค่ะทุกคนชอบกินขนมกันค่ะเด็กๆ เคี้ยวไม่ได้ก็ ใช้วิธีแบบว่า กินขนมแบบอ่อนๆนะทุกคน ที่แบบว่ามันไม่แข็งเกินไปยังไม่มีฟันกันเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะตัดมาอีกภาพหนึ่งค่ะทุกคน เล่นยนต์เลยค่ะอันนี้ หนูเป็นผู้หญิงนะเอลี่ นะคะเล่นยนต์ค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ ตั้งแต่เดิน เป็นนะทุกคนเดินไม่หยุดค่ะแต่ละวันนะไปแบบว่าไปนู่นไปนี่เต็มที่เลยค่ะทุกคน ดื้อกำลังซนค่ะทุกคน นี่ค่ะตัดมาอีกภาพหนึ่งค่ะขึ้นที่นอนไปแล้วหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะทุกคน ตั้งแต่เดินได้ยืนได้ก็คืออยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ ตั้งแต่1 ขวบกว่านะทุกคน นี่ค่ะ น้องการ์ตูนน้องอะไรเอ่ยก็ วางไปหมดเลยค่ะทุกคนเล่นเสร็จแล้วค่อยเก็บทีเดียวนะไม่งั้นก็จะเหนื่อยค่ะ ตัดมาอีกภาพหนึ่งค่ะอันนี้ซ่อมรถแล้วค่ะ ซ่อมรถค่ะทุกคนจะขี่รถเนาะ
ตัดมาอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคนนี่ค่ะใส่กระโปรงค่ะทุกคนใส่กระโปรงแล้วก็น่ารักเหมือนผู้หญิงเลยนะทุกคนถ้าไม่ใส่กระโปรงก็จะเหมือนเด็กผู้ชายเนาะนี่ค่ะเด็กกำลังโตค่ะทุกคน
นี่ค่ะบอกแล้วว่าถ้าเดินได้พี่เขาก็จะไม่นั่งค่ะเดินทั่วบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ เนี่ย มีอะไรก็แกะ ก็งัดหมดค่ะทุกคนอยากดูอยากเล่นอยากเห็นค่ะ ดีนะไม่เก็บนู่นเก็บนี่เข้าปากนะทุกคนนี่ค่ะตัดมาอีกภาพนึงอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคนเล่นรถค่ะ นี่ค่ะ น่าเอ็นดูมากเลยค่ะทุกคนสาวน้อยของเรา พี่เขาก็จะเล่นตามภาษาเด็กๆอะเนาะ มีอะไรก็เล่นหมดค่ะ ยังไม่รู้ว่าอันไหนแบบของเด็กผู้หญิงของผู้ชายค่ะทุกคน อันไหนสนุก อันไหนใหม่ๆก็ชอบเล่นค่ะทุกคน